ก็อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันซีเกมในเวอร์ชั่นประเทศไทยนะคะ ซึ่งผลงานของนักกีฬาไทยโดยรวมก็ทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชมนะคะ โกยเหรียญทองได้มากกว่า 233 เหรียญทองนะคะ และแน่นอนอีกไม่ถึง 1 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะคะ บรรยากาศที่หน้าราชมังคลากีฬาสถานจะเป็นอย่างไรนะคะ เราไปติดตามบรรยากาศสดๆ จากคุณมัคธนพัฒน์กันค่ะ
เริ่มครับ สวัสดีครับคุณนพกุลและคุณวิรวิทย์ครับและแฟนๆที่ติดตามชมผ่านหน้าจอช่องทาง T Sports 7นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานครับสถานที่ที่จะใช้เป็นการจัดการพิธีปิดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่33นะครับก็โดยไฮไลท์ในวันนี้นะครับก็อยู่ที่การมอบธงให้กับเจ้าภาพครั้งต่อไปนั่นคือประเทศมาเลเซียนะครับและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับนั่นก็คือการดับไฟคบเพลิงครับซึ่งก็จะถือเป็นสัญลักษณ์การปิดการแข่งขันอย่างสมบูรณ์แบบที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพครับเดี๋ยวนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูบรรยากาศบริเวณหน้าสนามกันหน่อยดีกว่าครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรกันแล้วบ้างนะครับสำหรับก่อนช่วงที่พิธีปิดจะเริ่มกันนะครับผมตอนนี้นะครับก็เนี่ยครับอย่างที่เราได้เห็นภาพนะครับก็จะเห็น แฟนๆแล้วก็ ผู้ชมทุกท่านนะครับประชาชนทุกท่านนะครับก็ได้เดินเข้ามาเตรียมที่จะเข้าสู่บริเวณสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ช่วงบริเวณสนามเนี่ยก็จะมี backdrop ต่างๆนะครับให้คุณผู้ชมนะครับได้ร่วมถ่ายรูปร่วมถ่ายภาพนะครับก็นี่จะเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันซีเกมที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าครับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเต็นท์สีขาวที่เราเห็นทางด้านขวามือของหน้าจอนะครับนั่นก็คือเต็นท์ลงทะเบียนสำหรับผู้ชมที่อยากเข้ารับชมนะครับโดยเป็นการลงทะเบียนแบบ walk in นะครับ เนื่องจากว่าทางผู้จัดของทางซีเกมนะครับก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนออนไลน์นะครับตั้งแต่วันที่ 17 เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ ได้ให้ลงทะเบียนให้กับสำหรับคนที่สนใจอยากรับชมเข้าชมกันนะครับแล้วก็ อำนวยความสะดวกนะครับให้แก่คุณผู้ชมที่อยากเข้ารับชมนะครับ ในการลงทะเบียน Walk in เนี่ยก็ได้เปิด Walk in ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณพี่ท่านนี้หน่อยดีกว่าครับว่าตอนนี้เนี่ยเขามีบัตรกันหรือยังนะครับสวัสดีครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณจรวยพรคุณกันหาค่ะ
ครับวันนี้มีบัตรเข้าชมหรือยังครับ
ยังเลยลูก walk in เข้ามา
อันนี้คือตั้งใจที่จะมา walk in อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดตามข่าวสารจากทางช่องทางไหนครับว่ามีการ walk in อะไรเงี้ยครับ
อ๋อทางทีวีอะค่ะ ช่องไอ
ก็คือ
หลายช่องอยู่อะค่ะ
ครับ
ช่อง ของน้องช่องอะไรนะ
อย่าง ช่อง T Sports 7ครับ
T Sport ก็สนใจแล้วก็ดูอยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับอย่างวันนี้นะครับในพิธีปิดของเราครับ คุณพี่อยากเห็นอะไรเป็นพิเศษในพิธีปิดของเราบ้างครับ
อ๋ออยากเห็นการ
ใครที่มีตั๋ว QR code แล้วนะคะตอนนี้รีบไปเช็คอินเข้างานได้เลยนะ
ดูว่าพลุไฟแสงสีอะไรพวกนี้ค่ะ
ในวันพิธีเปิดคุณพี่ได้เข้ามาไหมครับ
คะก่อนที่ตั๋วจะหมดอายุนะคะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า
ใครที่มีตั๋วแล้วนะคะรบกวนรีบไปเช็คอินเข้างานนะคะก่อนที่ตั๋วจะหมดอายุนะคะ
ไม่ทราบว่า ตอนพิธีเปิดต้อง จองยังไงอะไรไม่ทราบอะค่ะ
ตั๋วหมดอายุแล้วสามารถมาลงทะเบียน walk in ใหม่ได้ค่ะ
ครับผมสอบถามความรู้สึกตอนนี้หน่อยดีกว่าครับว่ากำลังจะได้เข้าไปรับชมเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกดีใจที่ตัวเองอายุ 58 แล้วจะได้เข้าร่วม เพราะซีเกมของเรามีตั้งแต่พศ 2510 ใช่ไหมลูก
ครับใช่ครับ
เพราะตอนนั้นป้ารวยเกิดพอดี ค่ะ
สำหรับท่านที่ walk in นะคะรบกวนรอสักครู่นะคะ
ช่วงซีเกมที่ผ่านมาช่วงร่วมๆ 2 อาทิตย์ครับได้ไปดูกีฬาไหนมาบ้างไหมครับ
ตอนนี้ระบบกำลังอัปเดตค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
อ๋อที่มาชมในนี้ยังไม่ได้ไปแต่ดูทีวีที่บ้านนะคะ
ก็ถือว่าติดตามมาตลอดอยู่แล้ว
ใครที่มีตั๋วแล้วนะคะมี
ใช่ค่ะ
QR code แล้วรบกวนรีบไปเช็คอินเข้างานนะคะ
อยากให้กำลังใจนักกีฬา สักหน่อยไหมครับ
ก่อนที่ตั๋วของท่านจะหมดอายุนะคะ
กับการแข่งขันที่ผ่านมา
อ๋อให้ทุกกีฬาทุกประเภทเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบดูทุกกีฬาเลยค่ะ
ครับ
แล้วมันดูแล้วมันรู้สึก
ใครที่มีตั๋ว QR code แล้วนะคะ รีบไปเช็คอินตอนนี้เลยนะคะตั๋วใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ
ดีหมดทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าเสียใจนิดๆเรื่องตะกร้อปีนี้
ใครที่มีตั๋วแล้วให้รีบไปเช็คอินนะตอนนี้เลยนะ
พลาดเหรียญไปหลายเหรียญอันนี้เสียใจอยู่
ครับผมครับ
คะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะครับคุณพี่ท่านนี้ก็ขอให้เข้าชมอย่างมีความสุขนะครับผมขอขอบคุณมากครับ
หลังจากหากตั๋วหมดอายุแล้วสามารถมาลงทะเบียนใหม่ได้นะคะ
โอเคครับและนี่ก็เป็นเสียงของ ประชาชนที่ได้มาจะเข้าไปรับชมด้านในนะครับอย่างคุณพี่ท่านเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ยังไม่ได้ทำการลงทะเบียนนะครับก็มารอ walk in ที่บริเวณหน้าสนามนะครับที่ทางผู้จัดเนี่ยเขาได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในนะครับนี่ครับอย่างที่เราได้เห็นกันครับนี่ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนนะครับ สำหรับประชาชนที่อยากจะ walk in นะครับส่วนคนที่ลงทะเบียนออนไลน์มาอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้รับ QR code นะครับเราก็จะสามารถเข้าสนามได้เลยนะครับ สำหรับ รอบการลงทะเบียนนะครับตอนนี้ จะอยู่ที่อีกประมาณ10นาทีเท่านั้นนะครับก็จะตัดรอบการลงทะเบียนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่สแกนเข้า สนามตอนนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น ในระบบต้องไปลงทะเบียนใหม่นะครับเพราะว่าระบบเนี่ยก็จะตัดรอบไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับจากภาพที่กล้องของเราจะแผ่นไปให้เห็นนะครับก็ยังมีประชาชนที่ยังเข้ามาลงทะเบียนอยู่ด้านนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่านี่ก็ใกล้เวลาที่จะ เริ่ม พิธีการแล้วนะครับสำหรับณตอนนี้นะครับ ส่วนบรรยากาศวันนี้นะครับอากาศก็ถือว่ากำลังดีนะครับไม่ได้ร้อนมากเกินไปนะครับก็เหมาะสำหรับที่จะมาเข้าชม อันนี้เลยนะครับผมนี่ครับทางหน้าสนามนะครับเราก็จะเห็นจอนะครับที่ทำให้สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าสนามนะครับก็จะมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ครับผมและนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆจากหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับซีเกมที่บ้านเราในครั้งนี้ครับและนี่คือรายงานสดครับ
ก็ถือว่าบรรยากาศพิธีปิดการแข่งขันในช่วงตอนนี้เนี่ยประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางมานะครับแต่ก็เดี๋ยวเราดูว่าวันนี้นะครับเรื่องของพิธีปิดการแข่งขันเนี่ยจะมีไฮไลท์สำคัญอย่างไรแล้วเราจะได้เห็นเรื่องของกิมมิคต่างๆนะครับที่โชว์ให้ชาวอาเซียนหรืออาจจะดังไกลไปถึงเอเชียให้ได้เห็นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ที่เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ
ค่ะ